นึกว่าเข้าแล้วปะโท ปะโท
โอ้ตอนนี้คลื่นกำลังแรงครับ ว้า ก๋วยเตี๋ยวเรือไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ ทำไมแยกนี้มันนานจังเนี่ย
นานอยู่แล้วแยกเนี้ยเขาเรียกแยกแดงร้อย
เขียว20
เลี้ยวซ้าย แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ช้า ทาง adventure มาก เบาเบา โอ้โห
ทางเข้านะคะทางเข้า
มืดมากเลย ไปตรงไปเห็นยังอ๋อนี่ไงใช่ไหม ทางเข้าตรงไหนอ่ะ
นี่เหรอ
เฮ้ยพอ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 หยุดหยุดหยุด
อะ
น้ำ โอ้โห โอ้โหนี่มืดมาก
เหรอ
นี่นะครับ เราถึงลานแล้ว ลาน บ้านเล็กในป่าใหญ่ เรามาผิดลานเราจริงๆเราต้องไปลานนู้น
คือ มันถูกลานแต่ว่าลานเนี้ยแบ่งเป็นสองลานคือลานหนึ่งกับลานสองแต่ไป survey หน่อยๆแล้วรู้สึกว่าเราไปกลางลานสองดีกว่า แต่ต้องถอยรถเอาอีกแล้วเมื่อกี้ก็เกือบพุ่งลงน้ำมาลานนี้กลางคืนนี้ระวังนิดนึงนะถ้าเข้าทางตาม GPS เนี่ยท่านมีสิทธิ์ลงน้ำได้ มองไม่เห็นเลย หลังจากที่เปลี่ยนใจ มากลางลานสองดีกว่า ได้ยินเสียงน้ำตกเห็นไหมนู่น เหมือนเป็นฝาย ตรงนั้น ว่าแต่เราจะกางตรงไหนดีดูจากเหลี่ยมแล้ว คิดว่าน่าจะร่มนะได้เยอะก็ดี
โอเคป่ะ พอ อ่ะ
นี่ก็เคยไป พวกหนูเคยไป เราจะเรียกว่า เมนูเหลือจากทริปที่แล้ว สตรอเบอรี่
น้ำผึ้งอยู่ไหนอะน้ำฝน
สวัสดีเช้าวันที่2ของเรา หลังจากที่เมื่อคืนก็เอาอีกแล้วมากางเต็นท์ ตอน4 ทุ่มแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านเล็กในป่าใหญ่ นี่เป็นไงอันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆแค่เห็น feel ข้างหน้าติดน้ำทายสิว่าที่เนี่ยอยู่แถวไหน ติดน้ำขนาดนี้มีฝายน้ำตกแบบนั้น คงหนีไม่พ้นชะอมหรอกใกล้เราสุดแล้ว เราอยู่ที่ชะอมแก่งคอยสระบุรีนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะมารีวิวลานให้ดูกันให้ทั่วๆเลยเพราะว่าลานเนี้ยเอาอีกแล้วเราเหมือนแบบ feel มาเจอลานกางเต็นท์ลับอีกแล้วเอะอะอะไรก็ลานกางเต็นท์ลับเพราะอะไรไม่มีอะไรหรอก มาบ่อยแล้วขับรถผ่านก็คือไม่ได้สังเกตก็จะแบบ เอะอะก็เป็นลานกางเต็นท์ลับ เหมือนเดิม มา เริ่มจากตรงไหนดีเอาเนี้ยข้างหน้าก่อนเลยดีกว่า ข้างหน้าก่อนเลยมา ร่มรื่น แต่ตอนนี้มีแดดนิดหน่อย ให้ดูตำแหน่งที่ตั้ง ของลานละกันนะ ก่อนอื่น นี่เลย ริมถนน แบบนี้นะคะ ขับมาก็สังเกตป้ายเอาหน่อยแล้วกันนะคะนี่ บ้านเล็กในป่าใหญ่ ป้ายอย่างนี้ เนี่ยพอขับมาจากถนนเมนแล้วเนี่ยก็นี่เลยเลี้ยวฟึบ เข้าที่จอดรถด้านหน้าตรงเนี้ย ก็จะเป็นที่จอดรถ นี่ น่าจอดได้1 2 3 4 5 6 7น่าจะสัก 7-8 คันก็ ไหวๆมาถึงปุ๊บจอดรถปุ๊บเราสงสัยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหันไปฟึบ เจอป้ายสัญลักษณ์แบบนี้ นี่ เรามาดูห้องน้ำด้านหน้านี้กันดีกว่าอุ้ย ก็มีปกติมาตรฐานมีชักโครกมีฝักบัว นะแล้วก็มี2ห้องอย่างที่บอก มีอ่างล้างจานตรงนี้ด้านหน้าเลย แปลกดี แปลกดี มี2ห้อง แล้วเดินมาอีกหน่อย ด้านนี้ ก็จะเจอบ้านพัก ที่นี่ไม่ใช่ลานกางเต็นท์อย่างเดียวนะแต่ว่ามีบ้านพักด้วยอันนี้บ้านหลังที่1อยู่ข้างหน้าเลย ก็ เผื่อใครสนใจนะคะ ก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำไปต่อ อันนี้ด้านหน้า ซึ่ง เรามาเราก็สงสัยตั้งแต่เมื่อคืนว่า ทำไมห้องน้ำอยู่ข้างหน้า แต่ไม่น่าจะใช่เป็นปัญหา พอเข้ามาในลานปุ๊บ นี่ บรรยากาศลาน ร่มรื่น แล้วก็กระทัดรัด เราว่า EP ที่แล้ว ลานที่เราไป กระทัดรัดแล้วนะ อันนี้กระทัดรัดกว่า จะพาไปเดินไปดูริมน้ำ ตอนแรกเมื่อคืนลงไปดูคือมันมองไม่เห็นไง มันมืด ตอนเช้านี้ก็ เลยมาถึงบางอ้อแล้วว่าไอ้เนินตรงนี้มันคือเนินลงไปที่น้ำ แต่รู้สึกว่าจะเป็นทางรถนู่นไปฝั่งนู้นได้ ก็คือขับรถมาจากตรงนี้ถนนใหญ่นู่นเห็นไหม เนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นถนนใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ขับเลี้ยวเข้ามาพอขับเข้ามาปุ๊บเจอน้ำแบบนี้เลยเมื่อวานทางที่เรา ทะลึ่งเกือบเอารถพุ่งน้ำอ่ะเราว่าก็น่าจะไปได้อะ
ใช่ไหมน่าจะเป็นทางแบบนี้เหมือนกัน
เราว่าน่าจะไปได้แต่ว่าคือก็อาจจะเป็นรถที่สูงหน่อยแล้วกันเพราะตอนนี้ก็ มีน้ำ พอสมควรแหละ ไป ต่อ ที่ก็จะแบบ มีลานกางเต็นท์ที่อย่างที่บอกว่ากระทัดรัด ดูจากขนาดแล้วอะเต็นท์แบบไซส์ประมาณแบบสัก4 คูณ 5 เมตรโดยประมาณนะน่าจะลงได้1 2 3 4คือแถวหน้าริมน้ำเนี่ยคิดว่าน่าจะได้สักประมาณ 4-5 เต็นท์น่ะน่าจะได้อยู่ แล้วก็ด้านหลังจริงๆก็แบบ ต่อเป็นอีกแถวหนึ่งได้ก็โอ้ข้างหลังนี้ก็กว้างกว้างหน่อย ก็น่าจะได้อีกสัก
ที่เราเห็น
7-8 เต็นท์ได้มั้ง
ที่เราเห็นนี่ก็น่าจะมีปลั๊กทุกจุด ใช่ไหม
ปลั๊กเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะขนาดลานน่ะเล็ก มันก็เลยไม่ไกลกันไม่ไกลมากเพราะฉะนั้นก็ สายพ่วงที่แบบ ประมาณสัก10 เมตร15 เมตรเนี่ยพอ เนี่ยดู เนี่ยข้างหลังก็มี แนวข้างหลังก็จะมี2 จุด แนวข้างหน้าก็รู้สึกว่าจะมี3 จุด มีชิงช้าให้นั่งเล่น เย็นเย็นใจด้วย อึ๊บ ไม่ล่วงนะ เป็นไง ชิลฟิน ชิล อ่ะ เดี๋ยวเราพาไป ดูบ้านพักที่เนี่ยเขามีบ้านพัก ก็บ้านพักดักตั้งแต่ ปากทางเข้าแล้วแล้วก็จะมีอีก2 หลังนี่เดี๋ยวพาไปดู ข้างในบ้านพัก บ้านพักก็ติดริมน้ำเลย ขอแอบเข้าไปดูเลยนะคะ หลังนี้หนูเดินเข้าไปถ่ายได้ไหมโอเค อู้ วิวดี ดูดิ ข้างหน้าติด น้ำแบบเนี้ยแบบนี้เลย โห ก็ดีนะมาแบบเป็นครอบครัว ถ้าใครไม่ชอบกางเต็นท์ก็บ้านพักก็มีบริการ สำหรับร้านนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็น ลานของบ้านเล็กในป่าใหญ่ใช่ปะจริงๆอ่ะลานเนี้ยเขามี2 ลานคือลานที่เราอยู่เนี่ย คือลานที่2แต่จริงๆแล้วอ่ะโน่นฝั่งโน้น ไม่ใช่ตรงนี้นะฝั่งโน้น เหมือนเราข้ามไปอีกบล็อกนึงอ่ะ ก็คือเป็นของที่นี่เหมือนกันเขาเรียกว่าลานหนึ่ง ส่วนตรงนี้ตรงที่ดินว่างเปล่าที่เขากำลังทำอะไรประมาณนี้คิดว่าน่าจะ อนาคตน่าจะมีลานกางเต็นท์เพิ่มมาอีกที่หนึ่งก็ น่าจะเป็นลานขนาดย่อม พร้อมบ้านพักเดา
โอ้
โอ้ ก็ไฮโซอยู่นะ เตียง5 ฟุต ห้องน้ำหมูสะอาดสะอ้านนี่มาดูห้องน้ำ มี ที่สำคัญเลยถ้ากลัวร้อนก็ มีแอร์มีพัดลม นี่อยู่ช่องนี้สิ ยืนถ่ายรูปตรงช่องนี้ก็เก๋แล้วอ่ะ อันนี้ก็เป็น หลังหนึ่ง ของที่ลานสอง แล้วก็จะมีอีกหลังหนึ่ง คือลานสองอ่ะจะมีทั้งหมด3หลังมีบ้านพัก3หลังนะ แต่เดี๋ยวพา มาดูแค่2หลังก่อน คือวิวริมน้ำนี่มันเป็นอะไรที่แบบ มันดีมาก นี่ เขามี โต๊ะมีเก้าอี้แคมป์ให้ด้วยนะ มาเชิญค่ะ โอ้ อันนี้ก็ดีอ่ะอันนี้แบบเหมาะเป็นแบบ family ครอบครัวที่แบบใหญ่ขึ้นมาหน่อย นอนได้ประมาณ 3-4 คนเลยอ่ะนี่ มีเด็กมีชั้นลอย โห ชั้นลอยอย่างนี้เด็กชอบแน่นอน แจ๋ว ห้องนี้มีห้องน้ำไหมมีห้องน้ำด้วย อ๋อ ห้องน้ำก็โอเคดูดีเลย สะอาดสะอ้านเลย แต่ไม่มีน้ำอุ่นนะ มีพัดลมมีแอร์พร้อม อ่ะสำหรับ บ้านพักของลานที่สองก็พาชมสองหลังตรงนี้ก่อน ถ้าใครสนใจ อยากจะมาพัก feel วิวแบบนี้นะ ก็ติดต่อมาได้ที่ บ้านเล็กในป่าใหญ่โอเค
ร้านนี้ก็ลูกค้าเพิ่งออก
อ๋อลูกค้าเพิ่งออกอ๋อเมื่อคืนแสดงว่าหนูไปรบกวนเขาแน่เลย ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิง เมื่อกี้เราไปดูห้องน้ำชายกันมาแล้วอยู่ข้างหน้า ส่วนห้องน้ำหญิงนั้นอยู่ข้างใน อันดับแรกเจอนี่เลยอ่างล้างหน้า หนึ่งอ่าง เข้ามาในห้องน้ำก็ มีสองห้อง มีสองปิดไฟทำไมล่ะ มีสองห้องมีสองห้อง โอเคเหมือนกัน สะอาดสะอาด มาด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีจุดล้างจานอีกหนึ่งจุด นี่ โอเค สำหรับลานไซส์กระทัดรัดแบบนี้ นี่แอบเดินทะลุ วับ น่ะ แล้วเราก็มาถึง ลานที่หนึ่ง ลานที่หนึ่งของ บ้านเล็กในป่าใหญ่ตรงนี้ ลานนี้ ก็จะมีบ้านพักหนึ่งหลังเหมือนกัน แต่ว่าบ้าน ฝั่งลานหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าจะใหญ่กว่าฝั่งลานสอง ก็ อยู่ได้หลายคน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของลานก็กระทัดรัด เหมือนกันนะ นี่ปลั๊กไฟอะไรเขาก็มีพร้อมสำหรับลานนี้ ลานนี้น่าจะ ดูจากไซส์เราน่าจะกางได้ประมาณ น่าจะ5-6 เต็นท์แบบย่อมๆอ่ะกางได้อยู่นี่เมื่อคืนจ้ะ เมื่อคืน ไม่ได้ดูตรงนั้นเลยขับรถผ่านมาเฉยขับรถผ่านลานสองมาเฉย นี่ ถนนเมนที่ ตอนแรกเราพาไปดูใช่ว่าลานนี้มันติดกับถนนหลักเสร็จปุ๊บเลี้ยวเข้ามาปึ๊บ นี่เลย ทือดึง นี่ขับรถมา ไม่ได้ดูอะไรเลยมืดมืดจัด อีกนิดจะพุ่งลงน้ำแล้ว
ตอนแรกเรา มาเมื่อคืนนึกว่าเป็นคลองอ๋อที่แท้มันก็คือ
ทางรถวิ่งผ่านไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็คร่าวๆลานขนาดย่อมๆของเรา บ้านเล็กในป่าใหญ่ ไส้แตกปะเนี่ย เกี๊ยวซ่า ร้อนปะ
หอมอ่ะ
ไส้แตกมันจะเอาอันไส้แตก
อร่อย
อ่ะปากกว้าง
นึกว่าเข้าแล้วปะโท ปะโท ปะโท ตลกอะไรเนี่ย ขำตรงไหนเนี่ย
แนวกว้าง แนวว่าปากกว้าง พ่อค้า ขายอะไรจ๊ะ
กล้วยทอดจ้ากล้วยทอด
กีฬาทางน้ำชนิดหนึ่ง โอ้ตอนนี้คลื่นกำลังแรงครับ ว้า โอ้คลื่นแรงมากคลื่นแรงมากคลื่นแรงมาก
โอ้โหพายแพเป็นด้วย เก่งเก่งเก่งเบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง <laughs> ลากไป
ก๋วยเตี๋ยวเรือไหมจ๊ะ
ไม่ใช่
ขนมจีนน้ำยามีจ้า สนใจเรียกจอดได้นะจ๊ะ
วิภาทำอะไร <laughs> วิภา ยังไม่จบจริงๆช็อตเยอะช็อตคุณวิภาเยอะ <laughs> หันมามอง ถ่ายมาถ่ายกลับ <laughs> คุณวิภายังไม่จบ <laughs> มา เรามาสรุปลานกางเต็นท์ที่นี่ดีกว่า
มาก็
เดี๋ยวก่อนอื่น
ฮะ อะไร
ขอถามหน่อยเราไม่มีที่จะมาสรุปลานกางเต็นท์เนี่ยทำไมต้องมาสรุป <laughs> ริมน้ำไม่ได้ริมน้ำกลางน้ำนี่ด้วย <laughs> มาสรุป
มาก็ สำหรับ ลาน บ้านเล็กในป่าใหญ่อะ เรา ขอบอกว่าเป็นลานลับสำหรับเราอีกลานหนึ่งเหมือนกันเพ่ราะว่าอะไรเราลานลับไปก่อนประเภทแบบขับรถผ่านแล้วก็ผ่านเลยไม่เคยรู้ว่ามีลานแบบนี้ตรงนี้นะแถวชะอมเนี่ยคือลานกางเต็นท์เยอะมากจริงๆนะแล้วเราก็ได้มาค้นพบกับลานเล็กๆกระทัดรัด
ใช เออ ใช่ใช่
แบบนี้อีกครั้งจาก EP ที่แล้วที่เราไปอีกลานนึงเนาะเราก็ว่าลานนั้นนี่แบบ
ส่วนตัวแล้วนะ
ส่วนตัวแล้วนะเล็ก
ร้านนี้ยิ่ง
เล็กกระทัดรัด
ส่วนตัวเขาใหญ่เลยอ่ะ
ลานนี้ยิ่งแบบกระทัดรัดเข้าไปใหญ่แบบ จริงๆมาเป็นครอบครัวก็ได้มาเป็นแบบเพื่อนฝูงก็ได้นะ
ชอบ
เอาเป็น step แรกเนี่ยแบบ ประทับใจตั้งแต่ตอนทักมาที่แอดมินแล้วค่ากางเต็นท์ที่นี่ เราว่า150เนี่ยมันถูกอยู่แล้ว
โอ้โห
แต่ ที่นี่
แต่
ถูกกว่า
เท่าไหร่ครับ
100 บาทต่อคนต่อคืน
ว้าว
คือแบบว่าถูกมากจริงๆคือแบบว่ายังมีลานกางเต็นท์ที่แบบว่าราคา100อ่ะ
อืม
อยู่อีกเหรอเนาะแล้วก็ ที่สำคัญนะที่เนี่ย ลานดีมีบ้านพัก ด้วยแน่ ซึ่งบ้านพักก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 หลัง จุดเนี้ยที่เรานั่งกันอยู่นั่งแช่เท้าเปื่อยกันอยู่เนี่ยเราเรียกว่าลานสองลานที่สอง
<laughs> ชิลมากเลยอ่ะ
หลังเรา ฝั่งนู้นแบบถัดไปอีกลานหนึ่ง ก็คือลานที่หนึ่งก็คือเป็นของที่นี่เหมือนกันนะคะก็สำหรับลานที่สองจะมีบ้านพักสองหลัง แล้วก็มีบ้านพักที่ไม่ติดน้ำอ่ะอยู่อีกหลังหนึ่งอยู่ตรงแถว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 ลานจอดรถ แล้วก็ส่วนลานที่หนึ่งอ่ะจะมีบ้านพัก ริมน้ำอยู่หนึ่งหลังลานที่หนึ่งนี่ก็จะย่อมเยาเหมือนกันเหมาะกับการแบบเหมือนมาเป็นแก๊งก็ได้แบบประมาณสัก10 คน15 คนเนี้ยสบายๆแล้วก็ส่วน
ครับ
ราคาของบ้านเนี่ยเปิดที่ราคาเริ่มต้นดีกว่าราคาเริ่มต้นสำหรับบ้านที่แบบอยู่ริมน้ำทั้งหมดนะคะก็คือเริ่มต้นที่ 1,200 บาท
โอ้ไม่แพงนะ อืม
อยู่ได้สองคนจริงๆจะมาเป็นสามเป็นสี่คนก็ได้นะแต่ว่าราคาก็อาจจะอัพขึ้นไปอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยลองเช็คกับทางเพจดูก็ได้แต่ว่าคุณได้บรรยากาศริมน้ำแบบนี้เลยนะแล้วก็ในบ้านพักที่เราไปรีวิวเมื่อตอนต้นคลิป ก็คือมีทั้งแอร์
โอ้
เตียง5 ฟุต แบบนอน ได้สบายแบบสองคนสามคนยังไงก็ไม่เบียด แล้วก็ ห้องน้ำก็มีห้องน้ำในตัว
โอเคเลยนะห้องน้ำเนอะ
ไม่ต้องไปแย่งกับใครไม่ต้องแบบออกมาใช้ห้องน้ำข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็มีพัดลมให้ มีระเบียงเนาะระเบียงอ่ะใครอยากจะแบบปาร์ตี้ทำอะไรชิลๆกันก็หน้าระเบียงริมน้ำได้เลย ก็คือแบบ ก็ถือว่าครบ ถือว่าครบและสำหรับลานนี้ในส่วนของที่พักแล้วก็ในส่วนของลานกางเต็นท์ หญ้าที่นี่คือโอเคหญ้าสวยหญ้านุ่มอะไรเงี้ยเรามาตอนที่แบบเหมือนน่าจะเพิ่งตัดพอดีแหละ
สนามหญ้า หญ้าสวย ใช่ครับใช่
เรายังเห็นแบบเป็นเศษหญ้าอยู่อะไรเงี้ยพอตัดแล้วก็ดูแบบว่าสวยงามเขียวขจีปลั๊กไฟก็
ไฟโอเคอยู่นะ
มีให้แบบเป็นทางด้านหน้าด้านหลังเลย
ใช่มีหลายจุดเลยอ่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องเอาปลั๊กไฟพ่วงยาวๆมาก็ได้แบบสัก10 เมตร15 เมตรยังไงก็พอเพราะว่าเป็นลานแบบลานเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ย
ใช่
ส่วนเรื่องของห้องน้ำห้องน้ำเราบอกก่อนว่า
อืมห้องน้ำ
ใครติดน้ำอุ่น
ที่นี่
ก็ที่นี่ไม่มีน้ำอุ่น
ไม่มีนะครับ
อีกอย่างที่นี่ไม่มีร้านค้าเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะสั่งอาหารตามสั่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีแบบมีให้โทรสั่งได้
เขา เขาก็สั่งได้ใช่ไหม
เมื่อกี้ก็แอบถามว่าอย่างน้ำแข็งเราจะไปซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ให้พี่ที่ดูแลร้านอะไปซื้อให้ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆตรงนี้แบบไม่ไกลเลยเซเว่นที่ชะอมเนี่ยมีที่เราขับผ่านเข้ามาเส้นเนี้ยมีเห็นมีเซเว่นอยู่2เซเว่นคือถ้าใครมากางเต็นท์สายนี้ก็จะเห็นเลยว่ามีเซเว่นอยู่
อืม
ทางดีมีเซเว่น ที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือ มันเป็นทางที่แบบรถสามารถข้ามมาได้
ใช่ ข้ามมาได้แล้วก็นั่งเล่นได้นั่งเล่นแบบเรา
ได้นั่งเล่นชิวๆก็ได
ชิวๆเอาโต๊ะกาแฟอะไรมาตั้งถ่ายรูปอะไรสวยๆก็ได้
้ แล้วก็ได้ยินมาว่า ร้านเนี้ย เจ้าของ เหมือนจะเป็นพี่น้องกับทาง ลานเกาะนกเขาเอาดอด้วยก็ถ้าหากว่าใครเคยเป็น ลูกค้าเป็น camper ที่แบบเคยไปกางที่เกาะนกเขาเอาดอก็อยู่ไม่ไกลกันจากตรงนี้นะคะก็ลองมากางที่นี่ดูนะคะเป็นพี่น้องกันนี่ แอบโฆษณาเผื่อ <laughs> เราบอกข้อดีกันไปแล้ว
<laughs>
ส่วนที่เราชอบแต่ว่าก็ยังมีข้อเสียแหละแต่ว่าเป็นข้อเสียที่เรารู้สึกว่าเราก็ยังเรารับได้แหละไม่ได้แบบโอ้ยรับไม่ได้เลยต้องย้ายลานอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันเนี้ยค่อนข้างที่จะติดถนน
คืออะไรครับ อ๋อใช่ใช่
จะใกล้ถนนก็อาจจะมีเสียงรถอะไรอย่างเงี้ยวิ่งผ่านแต่ว่าไม่ได้แบบหนวกหูหรืออะไรนะคะเพราะว่านานๆก็ผ่านมาทีอะไรเงี้ย
เฉพาะช่วงกลางวันนะแต่กลางคืนนี่เงียบเลย
ตอนกลางคืนตอนกลางคืนก็เงียบ ตอนกลางคืนก็เงียบไม่มีเสียงอะไรรบกวน
อืม ไม่มีเสียงเลย
มีแต่เสียงลำธาร อ่ะประมาณนี้สำหรับ ลานบ้านเล็กในป่าใหญ่นะคะก็ฝากลานเล็กๆนี้เอาไว้ด้วยเผื่อใครแบบคิดไม่ออกมาแถวชะอมไปกลางลานไหนดีอะไรเงี้ยลองทักที่ลานนี้มาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยกิ้ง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 ให้เราด้วย
ฝากกดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
บา
บาย
ย